วันนี้ครับให้ไป 4 ตัวหน้าช่องครับก็เข้มมาแค่ 1 ตัวเองแล้วก็จางไปถึง 3 ตัวเลย พี่ไหนตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยกันจริงๆครับแต่ในครอบครัวแล้วนะครับชุดโครงการอาจจะไม่มานะครับแต่ตัวเน้นที่วางไว้ให้ 2 ตัวนะครับก็มาครบเหมือนเดิมเลยพี่ไหนตามตัวเน้นไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ที่เดิมเลยสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี4คู่ครับมาให้เลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับไปที่คู่แรกกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เปิดบ้านของด้านไมค์05ครับคู่นี้ครับไปมองไปทางเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นได้เลยนะครับเพราะว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว19เกมติดครับต่างจากไมค์05ครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วให้เห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นครับมีให้แน่1ประตูครับให้ไปลุ้นเม็ด2ได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เลเวอร์คูเซ่นได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเมตครับวันนี้เปิดบ้านของด้านโอลิมปิกลียงครับคู่นี้ไม่มองไปทางทีมเยือนลียงเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะไปได้ถึง4เกมครับหลุดเสมอไปแค่เกมเดียวเองต่างจากทางด้านเมตครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่วันนี้ครับผมเชื่อว่าโอลิมปิกลียงครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกลียงได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโบโลญญาครับวันนี้เปิดบ้านทางด้านเวโรนาครับคุณนี้ไปมองทางเจ้าบ้านโบโลญญาได้เลยนะครับเพราะว่าฟอร์มตอนนี้ถือว่าร้อนแรงเลยยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว8เกมติดครับต่างจากเวโรนาครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีเอาซะเลยครับเกมนอกบ้านเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว12เกมติดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโบโลญญาครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโลญญาได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก50ดวงละกันเมื่อวานครับให้ตัวแถมไปอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับก็เปิดบ้านเสมอกับยังบอยมา1-1เลยก็หยุดสถิติ19วันติดไว้แค่นี้นะครับไม่เป็นไรครับวันนี้ผมมาแก้ให้ดีกว่าเดิมแน่นอนสรุป3ทีมวันนี้ครับชอบไปทางด้านเลเวอร์คูเซ่นโอลิมปิกลียงแล้วก็โบโลญญาครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ที่เดิมเลยสามารถคลิกเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ